ลุงมา เอาน้าสิน้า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 หรือเปล่าน้าเอาน้าก็พอนะเอานี่น้าก็แล้วกันน้ามาน้ามา
ลุงมา ขึ้นชื่อว่าลุงเนี่ยแช่งเท่าไหร่มันก็ไม่ไปครับพี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยฮะถ้าแพ็คเกอร์ชนะผมสั่งซื้อเสื้อ
อืม
Rodgers เลย เดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่ 18 กันแล้วนะครับเป็นตายร้ายดียังไงไม่ทราบแต่สัปดาห์นี้จะต้องรู้ให้ได้ครับว่า 7 ทีมของแต่ละสายทีมไหนจะเข้าสู่รอบต่อไปแล้วแหม NFL ก็ตั้งโปรแกรมออกโปรแกรมมาเหมือนให้โดนด่าเล่นนะครับอยู่ๆก็ออกมาให้งานงอกซะอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่าทั้ง AFC และ NFC เนี่ยนะครับทีมสุดท้ายอย่างเป็นทางการว่ากันแบบนั้นนะครับจะเป็นทีมไหนกันบ้างใครจะเข้าสู่รอบต่อไปแล้วสัปดาห์สุดท้ายพี่สุเมธขวัญใจของพวกเราเนี่ยนะฮะเลือกทีมไหนไว้บ้างพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับกับ Tocktum Talk NFL ส่งท้าย Regular Season ลุย สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk กับเรื่องราวมากมายทั้งในและนอกสนาม ตอนนี้คุณอยู่กับผม Tocktum Pansit วิชยคุปต์ผู้บรรยายกีฬาที่คุณคุ้นเคย podcaster ที่คุณคุ้นเสียง พร้อมแล้ว ติดตามกันเลยครับ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Tocktum Talk นะครับตรงนี้เป็น Tocktum Talk NFL นะครับเรื่องราวมากมายในสนามและนอกสนามเรานำมาพูดคุยกันนะครับไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเลยนะครับไม่เคยจะทำได้ตามที่ต้องการสักทีกะว่า EP นึงเนี่ยจะประมาณสัก10นาทีแต่พูดยังไงก็พูดไม่หมดนะฮะวันนี้เราเลยต้องรีบไปกันอย่างเร่งด่วนเลยครับแน่นอนครับเดินทางมาถึงสัปดาห์สุดท้ายของ NFL แล้วนะครับตั๋วเนี่ยแต่ละสายทั้ง AFC และ NFC ก็เหลือกันไม่มากนะครับ NFC เหลือใบเดียว AFC เนี่ยเหลือประมาณใบครึ่งว่ากันแบบนั้นละกันเหลือกันอยู่แบบนี้ใครจะได้สิทธิ์นั้นไปนะครับพี่สุเมธรัตนเพ็ญชาติจะมาบอกเล่าให้เราฟังและเดี๋ยวจะมาบอกด้วยว่าคู่ไหนน่าดูอย่างไรและใครน่าจะเป็นทีมทีมนั้นที่เข้าสู่รอบสุดท้ายรอบเพลย์ออฟครับ พี่สุเมธสวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมสวัสดีครับตั้ม
อุ้ยแนะนำตัวเปิดรายการใหม่ได้ไหมเนี่ยแหม
ไม่ต้องพอแล้ว
ยังไม่ได้บอกเลยว่ากล้ามใหญ่กล้ามโตขนาดไหน
ไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องฟังแล้วละอายใจมาก
<laughs> ผมพูดทุกสัปดาห์ว่าหน้าผมเหมือนโจแบโร่ผมยังไม่อายเลย
<chuckles> อืมก็เผอิญแบบพี่มันยางมันไม่เท่าตั้มมั้ง <laughs>
โอ้ย โอ้ อยู่ๆก็โดนด่าหน้าด้าน <laughs> สัปดาห์สุดท้ายแล้วครับพี่สุเมธถามกันตรงๆเลยว่ากันไปทีละสายแบบนี้กันก่อนนะครับว่าอย่าง
<laughs> โอ้ อืมครับ
AFC เนี่ยเหลือตั๋วกี่ใบและทีมไหนเกี่ยวดองหนองยุ่งกันบ้างครับพี่
โอเคครับ ตอนนี้เลยเนี่ยนะครับสำหรับของสาย AFC เนี่ยเหลือที่นั่งอยู่ 2 ที่นั่ง ก็คือ seed 4ฐานะของความเป็นแชมป์กลุ่ม
ครับ
แล้วก็ seed 7ทีมที่มีสถิติที่ ดีที่สุดอันดับที่ 7
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเท่ากับว่าโดยสรุปเหลือ 2 ที่นั่ง แล้วมันจะมีความยุ่งยากวุ่นวายอยู่กันพอสมควร
ครับ
และเดี๋ยวเราจะค่อยไล่เรียงกันนะครับ
ครับผมส่วนสายนี้นะครับทีมกลุ่มอื่นๆที่ยังพอมีลุ้นอยู่บ้างเอาไปเอามากลับกลายเป็นแชมป์สายนะครับที่ยังมีลุ้นอยู่เฉยเลยนะฮะตอนนี้เนี่ยแน่นอนทีมที่เข้าไปแล้วนะครับ
ใช่ครับ
Kansas City Chiefs Buffalo Bills นะครับ
ครับ
Cincinnati Bengals นะครับแล้วก็มีChargers แล้วก็ Baltimore Ravens พวกนี้เข้าหมดแล้วนะครับแต่ว่าโซนแชมป์กลุ่มก็จะเป็น
ครับ
KC กับ Bills มีลุ้นอยู่ด้วยกันนะครับแต่ Bills เนี่ยไม่รู้ว่าภาวะจิตใจเป็นแบบไหนนะฮะ
คืออย่างนี้ทั้ง KC ทั้ง Bills ทั้ง Bengals เนี่ยอย่างที่บอกเข้ารอบไปเรียบร้อยแล้ว แต่ว่ายังไม่รู้ว่าทีมไหนจะอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่
อืม
แต่ว่าทรงแล้วเนี่ย Kansas City Chiefs เนี่ยถือว่าค่อนข้างจะได้เปรียบ เพราะว่าตอนนี้สถิติเนี่ยชนะ 13 แพ้ 3 เป็น seed 1หรืออันดับ 1 อยู่ สัปดาห์นี้เนี่ยถ้าชนะซึ่งแข่งก่อนด้วยนะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้
อืม
NFL เนี่ยจะมีคู่ตอนตีสี่ครึ่งเนี่ยช่วง เช้าวัน เช้าตรู่วันอาทิตย์โดยภาษาบ้านเราคือตีสี่ครึ่งนะครับคู่หนึ่งซึ่งเป็นคู่ที่
ครับ
Chiefs จะต้องเจอกับ Raiders แล้วก็คู่ที่2เนี่ยเป็นคู่สำคัญเลย เพราะว่าจะเป็นคู่ที่ตัดสินว่าจะเป็นใครที่จะเข้าในฐานะแชมป์กลุ่มได้เลย
ครับ อืม
ก็คือทาง Tennessee Titans ต้องไปเจอกับทาง
นะครับ
Jacksonville Jaguars
ถ้าจะต้องมีผลที่สุดเอาเป็นเกมชี้เป็นชี้ตายก่อนครับเกมชิงตั๋วใบท้ายๆพี่สุเมธชวนไปดูคู่ไหนครับกันบ้างครับ
ครับ ขอมาดูคู่นี้ก่อนแล้วกัน เพราะถือว่าเป็นคู่ที่ชี้เป็นชี้ตายเลยก็คือ Jacksonville Jaguars ที่จะต้องเจอกับ Tennessee Titans แต่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยความได้เปรียบก็คือว่าโมเมนตัมตอนนี้ของ Jaguars เนี่ยชนะมา4นัดติดในเดียวกันเนี่ย Titans เนี่ยเริ่มต้นฤดูกาลดี แต่อยู่ๆเนี่ยมาแป๊กในช่วง 6 เกมหลัง แล้วเกมในสัปดาห์นี้ Titans เนี่ย ยังต้องใช้ quarterback แค่ quarterback ที่เพิ่งมาใหม่อย่างทางโจชัว ด็อบด้วย แล้วเป็นการที่ต้องออกไปเล่นนอกบ้านเจอกับจากัวซึ่งกำลังเป็นทีมมาแรง ก็ถือว่าเกมนี้มีความสำคัญในแง่ที่ว่าถ้าแพ้ นั่นก็หมายถึงว่าจากที่เริ่มต้นมาดีๆ ตกรอบ แล้วจากัวก็จะกลายเป็นแชมป์กลุ่ม ของกลุ่ม
อืม
ทาง AFC ใต้ทันที
ครับ
นะครับ
นะครับผมวัดกันตรงๆเดิมพันใบโตด้วยตั๋วเพลย์ออฟพี่สุเมธมองว่ามันจะไปเอียงซ้ายเอียงขวาหรือว่าน่าจับตาอย่างไรครับ
คืออย่างนี้นะอย่างจากัวเนี่ยมีความได้เปรียบหลายอย่างอย่างที่บอกว่าโอเคเล่นในบ้าน แล้วก็ฟอร์มกำลังมาดี เพราะในช่วงที่ทีมชนะติดต่อมา4เกมหลังเนี่ยบอกว่าทีมจากัวเนี่ยทำแต้มเฉลี่ยต่อเกมเนี่ยระดับ30แต้ม ซึ่งถือได้ว่าเฮ้ยมันเริ่มมาแล้วนะเจ้าหนุ่มผมยาวทางเทรเวอร์ลอเรนซ์เนี่ย
อืม Lawrence นะ
เริ่มเล่นสมราคา number one draft แล้วแล้วก็พวกโป่งพวกปีกเกมวิ่งแนวเนินต่างๆเนี่ยเริ่มดูลงตัวมากขึ้น ในเดียวกันอย่างถ้าเรามองย้อนไปอีกทีมหนึ่งก็คือไปดูทางด้านทางไททันส์เนี่ยไอ้ที่แพ้มา6เกมเนี่ยส่วนสำคัญเลยคือตัวผู้เล่นเจ็บบานเบอะ ตัวสำคัญด้วย quarterback ตัวจริงก็เจ็บ
อืม
ตอนนี้ต้องไปใช้อย่างที่บอกโจชัว ด็อบซึ่งมาร่วมทีมเนี่ยได้ประมาณสัก ไม่ถึง2อาทิตย์
ครับ
การเรียนรู้ระบบอะไรต่างๆก็ยังไม่ถือว่าได้เต็มที่ ต้องใช้ the แบกอย่างเฮนรี่ซึ่งปีนี้ก็ไม่ได้สมบูรณ์สัปดาห์ที่แล้วก็ไม่ได้เล่นก็อาจจะมีส่วนหนึ่งก็คืออาจจะเก็บมาเล่นสัปดาห์นี้แหละเพื่อจะได้
อืม ครับ อืม วัดกันไปเลย
แบบฟอร์มสดที่สุดวัดกันเลยแล้วว่าจะไปรอดไม่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูจากทรงดูจากฟอร์มแล้วดูจากโมเมนตัมเนี่ยถือว่าจากัวได้เปรียบค่อนข้างมาก
ครับ อืม ครับ อืมนะครับผมดูแล้วไม่น่าจะพลิกอะไรใช่ไหมครับแบบนี้เนี่ย
คือพี่เชื่อว่า จากัวทีมมันกำลังมานะและเป็นทีมคนหนุ่มด้วยและได้ใจได้ความคึกแบบนี้
อืม ครับ
น่าจะปราดเปรียวน่าจะว่องไวน่าจะไปได้ต่อ
อืมแล้วก็ดูจะเป็นคนส่วนใหญ่ของทั้งโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่า
โอ้โห
86% เชื่อว่า Jaguars ชนะทุกราคาครับ <chuckles>
โอ้โหโอ้โห
โคตรโหดเลยอะ <laughs>
โอ้โห ไม่ได้มองทางไททันเลยนะก็อย่างที่บอกแหละ
เออไม่มองเลยอะ 86% ไม่รู้จะเถียงยังไงเลยอะ
อง คือองค์ประกอบอย่างที่บอกนะมันไม่เอื้อเลยอ่ะไม่ว่าจะเป็นการต้องเดินทางไปเล่นในบ้านในถิ่นของจากัวฟอร์ม
ครับ อืม
ผู้เล่นในช่วงหลังความบาดอาการบาดเจ็บอะไรต่างๆมันไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นตัวบวกหรือเป็นผลบวกอะไรให้กับไททันเท่าไหร่เลย
ครับ งั้นทีมที่6ที่พี่สุเมธมองจะเข้าของสายนี้คือ Jacksonville Jaguars นะครับ
ครับแต่เข้าไปในฐานะ
ที่ ครับ
seed 4นะเพราะอย่าลืมที่เราย้ำกันตลอด
อาโอเค แชมป์กลุ่มแชมป์กลุ่ม
ก็คือว่า ใช่เพราะ NFL เขาจะเอา1 2 3 4เนี่ยเป็นพวกแชมป์กลุ่มคือดีสุดในแชมป์กลุ่มก็อันดับ1รองลงมาอันดับ2รองลงมาอันดับ3แล้วก็อันดับที่4แม้ว่าบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมอันดับ4ผลแพ้ชนะมันแย่กว่าอันดับ5อันดับ6
ครับ อืม อืม
แต่เขาเอาแชมป์กลุ่มเป็น1ใน4ก่อน นะครับ
ครับโอ้โฮงั้นแบบนี้ เดือดร้อนเลยครับอีก1ใบจะตกเป็นของใครครับพี่สุเมธในมุมมองของพี่สุเมธครับตั๋วใบสุดท้ายของ
โอ้โห
AFC ครับ
ตรงนี้มันอีลุงตุงนางมากเลยนะ AFC อ่ะเพราะมีทีมที่ตอนนี้ลุ้นเนี่ยอยู่ทั้งหมด3ทีม
อืม ครับ
ก็คือ Patriots
อืม
Dolphins
ครับ
แล้วก็ Steelers
เฮ้ย
นี่ถือว่าพลิกเหมือนกันนะ
มาไงเนี่ย
จากที่แบบโอ้ยสงสัยจะตกรอบแล้วก็ไมค์ทอมลินสงสัยจะเป็นฤดูกาลแรกที่มีสถิติ
เออ
ชนะน้อยกว่าแพ้อะไรเงี้ยแต่ไปมาตอนนี้
ครับ
8-8 แล้วนะแล้วมีลุ้น
เออ
ในการที่จะเข้าเพลย์ออฟได้แต่มันมีเงื่อนไข
เฉยเลยอะ ครับ
ไอ้ตั๋วใบที่7เนี่ยหรือ
อืม
4-7 เนี่ย ถ้า Patriots จะเข้า จะต้องชนะ Bills สัปดาห์นี้
อืม
หรือ Dolphins แพ้ บวกกับ Steelers แพ้
ครับ
บวกกับ Titans แพ้ เอาชัวร์ๆคือชนะ Bills ให้ได้ก่อน
ครับ
อันเนี้ยการันตี แต่ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปแช่งอีก3ทีม
คือแบบนี้ถ้าเกิดชนะ Bills เนี่ยเข้าเลยถูกไหม
เข้าเลย ใช่
โอเคโอเค
นะครับ
นะครับงั้นไม่ยากงั้นไม่ยากนะครับเรื่องแพ้ก็ช่างแม่งไปก่อน
อืม <laughs>
<laughs> เพราะมันท่าหลายท่านะครับ <chuckles>
ใช่คือคราวนี้มาดู Dolphins บ้าง ซึ่งสัปดาห์นี้เจอกับ
ครับ
Jets
Jets
ถ้าเข้ารอบได้ต้องชนะ Jets
อืม
แล้วชนะไม่พอ
ครับ
Patriots ต้องแพ้ด้วย ถึงจะเข้า
อืม
นะครับ แล้ว Steelers ซึ่งสัปดาห์นี้จะเจอกับ Browns
เจอ Browns
จะเข้าต้องชนะบวกด้วย Patriots แพ้ บวกด้วย Dolphins แพ้
ครับ อืม
ถึงจะเข้า
นะครับสรุปแล้วเนี่ยเป็น Patriots ที่ง่ายสุดคือชนะเข้าเลย
แต่มันมีอีกอย่างหนึ่งสมมุติอาจจะมีคำถามถามถ้าเกิด
นะครับ
Patriots แพ้
อืม
Dolphins แพ้
อืม
Steelers แพ้
ครับ
แล้วใครจะเข้า
เออแพ้กันหมดเลยอะ
มันกลายเป็นตกไปที่ Jaguars นะ ถ้า Jaguars แพ้ไททันเนี่ยยังไม่ถึงขนาดว่าหมดโอกาสซะทีเดียวนะ
อืม
ถ้าเกิดสมมติว่า Jaguars แพ้ไททันแต่
อืม
Steelers ก็แพ้ Patriots ก็แพ้
ครับอืม
Dolphins ก็แพ้ Jaguars เข้า
โอ้โฮพี่สุเมธสรุปมาทีว่าทีมที่ชนะแล้วไปเลยชนะแล้วเข้ารอบเลยมีทีมอะไรบ้างครับสัปดาห์นี้
ก็คือ Jaguars ชนะจะกลายเป็นแชมป์กลุ่ม
ครับ อืม
4-4 Patriots ชนะ
ครับ
เข้ารอบฐานะ
อืม
4-7
โอ้โฮแต่ถ้าเกิด Dolphins ไม่เข้ารอบมานี่น่าสงสารเลยนะครับอุตส่าห์ดีมาขนาดนี้นะ
ก็แหมก็น่าเห็นใจนะ
<sighs>
เพราะว่าตัว quarterback เนี่ยปีนี้อย่างทัวเนี่ย concussion ไป3รอบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไอการที่แพ้5นัดติดเนี่ยเกิดจากตรงนี้แหละ
อืม
แล้วที่ต้องเรียกว่าซวยไม่ซวยนะ
อืม
สังเกตดูเลยนะ
อืม
เวลาที่ทัวเจ็บเนี่ยไอ้เจ้าหมีสะพานน้ำหรือไอ้เท็ดดี้บริดจ์วอเตอร์ที่พี่
อื มๆๆๆ
บอกเนี่ย มันก็เจ็บด้วยในเกม อย่างสัปดาห์ล่าสุดเนี่ย
ครับ
พอทัวลงไม่ได้เนี่ย มันลงไปเล่นแป๊บเดียว มันก็เจ็บลงไม่ได้อีก
อืม
ต้องเอามือ3ลงมา อันนี้ถือว่าเป็นความโชคร้ายของดอลฟินส์เลยนะ
ครับ อืมนะครับผมถือว่าเรื่องนี้เนี่ยมีให้ลุ้นกันน่าติดตามนะครับดังนั้นดูไปที่คู่ของPatriots
ครับ
นะครับว่าจะชนะแล้วก็รอดไปเลยไหมนะครับสำหรับทางด้านการพบกับ
ครับ
Bills ของพวกเขานะครับแล้วก็ไปดูต่ออีก1เกมชนะก็ให้มันจบๆกันไปนะฮะไม่ต้องไปลุ้นอะไรมากนะครับก็คือ
ครับ
Jaguars กับทางด้าน Titans นะครับดูกัน2เกมนี้พอ สายนี้ว่านัวแล้วนะครับยังไม่เท่าไหร่ครับเพราะว่าสายต่อไปเร้าใจแทบจะวัดกันตัวตัวต่อยแม่งกันไปเลยนะครับกับคู่ที่รู้สึกว่าได้ลุ้นมากเหลือเกินนะครับ
<laughs>
NFC ครับพี่สุเมธแต่จัดโปรแกรมมาให้โดนด่าเล่นซะอย่างนั้นนะครับทำไมไม่จัดให้มันแข่งขันกันเป็นเวลาเดียวกันก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าคู่
อะฮะ ครับ นั่นสิ
ของสายนี้เนี่ยเกมที่เดือดที่สุดก็น่าจะเป็น Lions กับ Packers แต่ดันมีการจัดโปรแกรมให้มันมีเรื่องชวนกล่อยกัน เพราะ Seahawks 1 ใน 3 ทีมที่ลุ้นตั๋วใบสุดท้ายกับ Rams ก็จะแข่งขันกันก่อนนะครับ ในภาพรวมของสายนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่สุเมธครับ
คือตอนนี้ในสายของ NFC เนี่ยมีทีมเข้ารอบเนี่ย6จาก7ทีมแล้วนั่นก็หมายถึงว่ามันเหลือตั๋วไปสุดท้ายก็คือ 4-7 เท่านั้นเองนะครับแต่มันก็จะมีในเรื่องของการที่จะต้องดูว่าไอ้ทีมที่เข้ารอบไปแล้วเนี่ย
ครับ
มีล็อกแน่ๆ4หรือว่า
อืม
อันดับเนี่ยมีแค่2ทีม
ครับ
ก็คือ Tampa Bay Buccaneers ต่อให้เกมสุดท้ายชนะแพ้ไม่มีผลเพราะว่าล็อก
อืม
seed คือ seed 4ก็คือเป็นแชมป์กลุ่มของทาง NFC ใต้ไปเรียบร้อยแล้วอีกทีมหนึ่งก็คือทีม New York Giants ที่ล็อกใน seed 6ไปเรียบร้อยแล้ว
อืมครับ
ส่วนทีมที่เข้ารอบอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Eagle Niner
อืม
Cowboy Seahawks Lions Packers อันนี้ยังต้องลุ้นในแง่ของการจัด
ครับ
seed ส่วน Seahawks Lions แล้วก็
ครับ
Packers จะลุ้นในเรื่องของการที่ใครจะได้ตั๋วใบสุดท้ายใน seed 7นะครับไล่เรียงอย่างนี้แล้วกันเพื่อไม่สับสน
อืม นะครับผม อืม
คราวนี้เนี่ยเราไปพูดในส่วนของทีมที่จัดอันดับก่อนแล้วกัน
อืม
นะ ก็คือมี Eagles
ครับ
Niners แล้วก็ Cowboys Eagles เนี่ย
อืม
ถ้าชนะ นะครับก็จะเป็นแชมป์กลุ่ม และ Cowboys กับทาง 49ers แพ้เนี่ย เป็น seed หนึ่งเลย
อืม
นะครับ Cowboys จะเป็นแชมป์กลุ่มถ้าชนะ แล้วก็ จะเป็น seed หนึ่งก็ต่อเมื่อชนะ โดยที่จะต้องบวกด้วย Eagles แพ้แล้วก็ 49ers ต้องแพ้ด้วย แล้วถ้า ทาง ทีม Niner เนี่ยจะเป็น seed หนึ่งเนี่ย จะต้องชนะบวกกับ Eagles แพ้ นี่คือสถานการณ์ของทีมที่เข้ารอบแต่ว่ายังต้องไปลุ้นในเรื่องของ
อืม
seed
อืมนะครับผมดังนั้นก็รอดูกันไปนะครับว่า Eagles ที่นำมาตลอดทางสุดท้ายจะแชมป์สายหรือไม่นะครับแต่ไม่สนฮะเราเอาสนคู่ดิบๆดีกว่าครับพี่สุเมธครับ
<laughs> มา
Packers กับทางด้านของ Lions นะครับแล้วก็ทางด้านของ Seahawks กับ Rams ขอตามเวลาเลยครับพี่สุเมธครับดังนั้นไปกันที่ Seahawks กับ Rams ก่อนคู่นี้มันจะส่งผลอะไรต่อการลุ้นตั๋วใบสุดท้ายของสายกันบ้างครับ
ครับคือ Seahawks เองเนี่ยที่จะเจอกับ Rams เนี่ย จะเข้ารอบในฐานะ seed 7ได้เนี่ยจะต้องชนะแล้วก็บวกกับ
อืม
Packers แพ้
อืม
นะครับ
ครับ
แล้วคู่เนี้ยเผอิญ ไปแข่งตอนตี 4:25แข่งก่อน
ครับแข่งก่อนอืม
ซึ่งไอ้แข่งก่อนเนี่ยมันจะมีผลกับ Lions มากเลยนะ
ครับ
เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดสมมติว่า Seahawks ชนะปุ๊บเนี่ย มันจะกลายเป็นว่า Lions เนี่ย ถ้าชนะ Green Bay Packers ไปไม่มีความหมายเลยนะ เพราะ Head to Head เนี่ยสู้
ครับ
Seahawks ไม่ได้
อืม
นั่นก็หมายถึงว่าถ้าเกิดสมมติว่าคู่ของ Seahawks ชนะขึ้นมา
อืม
คู่ของ Lions กับ Packers กล่อยเลยนะ
ครับ
เพราะของ Lions เนี่ยแบบมันเหมือนว่าไม่ต้องลงก็ได้วะกูเล่นยังไงก็แพ้หมายเล่นยังไงชนะก็ไม่ได้เข้ารอบ
อืม ใช่แล้วมันจะเต็มที่ไหมในกรณีนั้นนะครับ
นะตรงเนี้ย ก็มันอาจจะทำให้เขาเรียกอะไรอะความลุ้นมันน้อยลงแต่ถามว่าผู้เล่นเต็มที่ไหมเขาคงอยากเล่นเต็มที่อะเพราะอย่าลืมว่า Lions กับ
อืม ครับ
Packers เนี่ยมันเป็นทีมร่วมกลุ่ม2เกมหลังสุดที่เจอกันเนี่ย Lions ชนะ Packers นะ
ครับเออก็จริงก็จริง
ตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วเกมสุดท้ายแล้วก็ในฤดูกาลนี้ ในช่วงต้นฤดูกาลที่เจอกัน
ครับ อืม
Lions ก็ต้องพยายามที่จะเล่นงานใส่ทาง
ดังนั้น
Packers เหมือนกันอ่ะ
ครับดังนั้นเพื่อกร่อยไม่กร่อยคู่แรก Seahawks จะชนะไหมครับ
พี่ว่า Seahawks เจอกับ Rams เนี่ยมีโอกาสมากนะเพราะว่าเล่นในบ้านมีโอกาสชนะ
ครับ อืม นะครับ
แต่ Seahawks ชนะอย่างเดียวไม่พออย่างที่บอก
อืม
ต้องลุ้นให้ Green Bay แพ้
อา
เพราะฉะนั้นใน3ทีมเนี้ย
นะครับ
Seahawks Lions Packers ทีมที่กุมชะตาชีวิตตัวเองเนี่ยก็คือ Packers นะ Packers ไม่ต้องคิดเยอะเลยนะไม่ต้องไปนั่งแบบไอ้กลุ่ม
ชนะจบ ชนะจบ
ชนะจบเลยไม่ต้องไปนั่งคิดแบบไอ้ในสายของ
เออชนะจบ
AFC ที่โอ้ยนี่ชนะแล้วยังต้องไปแช่งโน่นแช่งนี่
อื มๆๆๆ
Packers ไม่ต้องเลย
ครับ
Rodgers และลูกทีมชนะกลุ่มชะตาชีวิตเข้ารอบ 17 จบ
พูดฟังแล้วก็จี๊ด
<laughs>
<laughs> เอางี้ประกาศกันไปเลยนะครับถ้าเอานะทำหน้าใหญ่ๆด้วยถ้า Packers ชนะผมสั่งซื้อเสื้อ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อืม
Rodgers เลย เออ
<laughs>
ผมสั่งซื้อเลย
อ่ะ
นะ
อ่า
ผมสั่งเลยนะครับเบอร์12 สีเขียวเนี่ยนะฮะ
อ่า อ่า
มาเท่าไหร่เท่ากันเดี๋ยวซื้อมาใส่จัดรายการเลยเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดชนะไปเนี่ย
อ่าฮะ
week หน้าเราก็ต้องเจอเขา Wild Card อีกใช่ไหม
ใช่ครับ
เออมามึงมาในเมื่อด่าเท่าไหร่แช่งเท่าไหร่มึงก็ไม่ไป
แล้ว ดูจากทรงนะถ้าเกิดสมมุติว่า
<chuckles>
Niners เป็น 4-2 เนี่ยแล้ว Packers เป็น 4-7 เจอกันใน Wild Card เกมแรกเลยนะ
ก็ตกรอบสิครับ
ได้แก้ ได้แก้มือหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่านี่สลับกันเลยถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยจากปีที่แล้วเนี่ย
<laughs> เออ อืม
Niners ไปเล่นบ้าน Packers ใช่ไหมอากาศหนาวแต่ว่า Packers เนี่ยแพ้ภัยตัวเองแพ้ในบ้าน
ครับ
แต่ถ้า Packers เข้าในฐานะ 4-7 ได้เนี่ย
อืม
ต้องไปเล่นบ้าน Niners นะ
ครับ
ที่ Levi's Stadium อ่ะอันนี้ก็สนุกไปอีกแบบถ้า Niners เป็น 4-2 นะ
อืม แบบนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าตอบอย่างคุณประวีณคุณประวีณบอกว่าถ้าเกิด Green Bay มาเจอเนี่ยก็เหมือนแบบได้ Bye week อะเข้ารอบเลยครับ Niners <chuckles>
<laughs> ก็ดูกันไปก็ดูกันไป
เออ นะครับผมดูแล้วพี่สุเมธให้ภาษีค่อนข้างชัดเจนนะครับให้ภาษีค่อนข้างชัดเจนกับทางด้านของ
อ่าฮะ
Packers ที่น่าจะเข้าได้ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพวกเขาขอแค่ชนะทุกอย่างจบหมดนะครับแล้วถ้าไม่ใช่
อืม
Packers จะเป็นทีมไหนเข้าครับในสายนี้ Lions หรือว่าจะเป็น Seahawks ครับ
Seahawks ดูมีภาษีมากกว่า Lions
อืม
นะครับถ้าเรียงลำดับ
ครับผม
3 ทีมเนี่ยพี่มองว่า Packers โอกาสมากสุดรองลงมาน่าจะเป็น Seahawks แล้วก็
ครับ
Lions เนี่ยถือว่าหือจับนิดหน่อย
นะครับผมเอาละครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นไปตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยพี่สุเมธก็จะมองว่า7ทีมนะครับอันดับเท่าไหร่ไม่รู้แหละเพราะเดี๋ยวต้องไปดูบทสรุปกัน7ทีมของ NFC นะครับจะมี
อืม ครับ
Eagles
อืม
Niners
ครับ
Cowboys นะครับมี Vikings นะครับผม
Vikings ด้วยอีกทีมหนึ่ง อา
Giants Buccaneers ปิดท้ายด้วย
ครับ
Packers
อืม
มามึงมาไอ้ Rodgers มึงมาเดี๋ยวกูใส่เสื้อมึงเอง
<chuckles> โอ้ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงนะอย่างที่บอกเราคุยกันใน
<laughs> นะครับ
EP ที่แล้วๆก็คือว่า
อืม
ทั้งลุงทั้งน้ามาทั้งคู่แล้วไอ้ลุงไอ้น้าเนี่ยเวลาเข้ารอบ
เออ
Play-off นี่น่ากลัวนะเหมือนปล่อยเสือเข้าป่า
ใช่นะครับผมเออ
น่ากลัว น่ากลัว
นะ
ทีมต่างๆที่เจอด้วยเนี่ยไม่แน่ใจว่า
ไอ้ลุงเนี่ย
เจอแล้วจะสบายใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้เดี๋ยวว่ากันอีกที
ขึ้นชื่อว่าลุงเนี่ยแช่งเท่าไรมันก็ไม่ไปครับพี่ไม่รู้จะพูดยังไงเลยครับ
<chuckles>
เห็นมันทำท่าเพลี่ยงพล้ำๆไล่แม่งก็ไม่ไปครับ
อะ
เฮ้อ
คือเขามักจะ comeback ได้อันนี้ต้องให้เครดิตนะ
เออ
เขามี
ลุงเนี่ย
ดีเขามีดีเขามีเขาเรียกก๊อกสองมีแบบพลังสูงในช่วง
เออ
quarter 4
มีกองหนุนใช่ไหมมีกองหนุนใช่ไหมลุงเนี่ย
<chuckles> ไม่รู้สิไม่รู้สิ อะฮะ
นะครับผมอ้าวช่วงท้ายของรายการครับพี่สุเมธต่อให้เป็นสัปดาห์สุดท้ายบางคู่ไม่มีผลแล้วแต่ก็เลี่ยงไม่ได้นะครับเพราะว่าเดินทางมาถึงช่วงนี้แล้วครับสุเมธ
ครับ <chuckles> อะฮะ
พิกครับ
อะมาครับ
สุเมธพิกนะครับเราไล่เรียงกันไปตามเวลาเนื่องจากว่าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเราไม่ได้ฟันธงคู่ไหนเลยนะครับดังนั้น
ครับ
เราจะไล่กันไปครบทุกคู่นะครับแล้วจะไม่สรุปอีกแล้วนะครับว่าทีมไหนเข้ารอบตามผลที่พี่สุเมธบอกไว้แต่ละคู่เนี่ยไปติ๊กแต้มกันเอาเองว่าใครจะเข้ารอบอันดับที่เท่าไหร่บ้างพี่สุเมธพร้อมนะครับเริ่มต้นครับ Chiefs กับ Raiders ครับ
Chiefs ครับ
ชิบหาย Chiefs เป็นแชมป์สายครับ Titans กับจากัวครับ
<laughs> Jaguars ครับ
จากัวเข้ารอบครับ
ครับ
Ravens กับ Bengals ครับ
Bengals ครับ
ครับผมทางด้านของ Buccaneers กับ Falcons
Buccaneers ครับ
Patriots กับ Bills ครับ
Buffalo Bills ครับ
Vikings กับ Bears ครับ
Vikings ครับ
Texans กับทางด้าน Colts
Texans ครับ
Jets กับ Dolphins
Dolphins ครับ
โอ้ยมีลุ้นนะครับ Panthers กับ Saints ครับ
Saints ครับ
Browns กับ Steelers
Steelers ครับ
โอ้ยบีบคอกันเข้าไปครับ Chargers กับ Broncos
Chargers ครับ
นะครับคู่นี้ใครดูก็บ้าแล้วครับ Giants กับ Eagles ครับ
ตามฟอร์มคือ Eagles ครับ
แล้วตามความเป็นจริงล่ะครับ
อยากให้ Giants ชนะครับ
นะครับผม Cardinals กับ
อ่า
49ers
Niners ครับ
Rams กับ Seahawks ครับ
Seahawks ครับ
แล้วก็ Cowboys กับ Commanders
Cowboys ครับ
ปิดท้ายเสียงดังๆ ฟังชัดๆครับ Lions กับ Packers ครับ
ลุงมา เอาน้าสิน้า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 แล้วป่ะน้าเอาน้าก็พอนะเอานี่น้าก็แล้วกันน้ามาน้ามา
ลุงมา โอเค เอาละครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ Tocktum Talk ใน EP นี้นะครับ
อย่าลืมนะครับว่าจบในฤดูกาลปกติ NFL ไม่ได้พักนะจะต่อไปในส่วนของ Wild Card เลยเพราะฉะนั้นเราก็จะมาตามติดกันต่อไปว่าในรอบ Super Wild Card เนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้น ในวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะครับ
ยังนะครับ
เราก็คงจะต้อง
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยยังไม่ไปไหนฮะเพราะว่าจบรายการตอนนี้แล้วเนี่ยนะฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้มไปไหน เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้มไปไหนเนี่ย
EP ต่อไปเนี่ยเราจะพูดกันเลยนะครับว่า Super Wild Card จะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วเดี๋ยวจะไปหาทีมที่น่าผิดหวังทีมที่น่าเสียดายกันด้วย
ครับ
อยากรู้ว่าเป็นทีมไหนว่ากัน EP ต่อไปนะครับ แต่วันนี้ผมต๊อกตั้มกับพี่สุเมธไปก่อนแล้วครับ มาแต่เสียงตัวไม่มาก็ไปอยู่ดีครับ
<laughs>
สวัสดีครับ
โอเคครับสวัสดีครับตั้มสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ขอบคุณอย่างยิ่งสำหรับการติดตามครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ สวัสดีครับ